เอาละครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bee Chilling ครับ คลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิปสรุป trait ที่มีชื่อว่า Mighty Mech ครับ ซึ่งเป็น trait ที่เมื่อเราลงไปนะครับ เปิด trait แล้วเนี่ย มันจะเรียกหุ่นยนต์จักรกลขนาดใหญ่ขึ้นมาครับ ในสนามของเรานะ และที่สำคัญเลยนะครับ ก็คือตัวละคร Mighty Mech แต่ละตัวเนี่ย ถ้าเลเวลดาวสูงขึ้นนะครับ จะทำให้หุ่นยนต์ตัวนี้เก่งขึ้นไปด้วยนั่นเองครับก็คือยิ่งดาวเยอะยิ่งโหดนั่นเอง โดย trait Mighty Mech นะครับก็จะสามารถเปิดเป็น สาม นะครับ ถ้าเราเปิด สาม แล้วเนี่ยหุ่นจักรกลยักษ์นะ จะลงสนามช่วยโจมตีศัตรูนะครับ พร้อมฟื้นฟูพลังชีวิต สิบเปอร์เซ็นต์จากความเสียหายที่ทำได้ครับ ถ้าเปิด ห้า นะครับก็จะเป็น Base Protocol Level หนึ่งครับ หุ่นเนี่ยจะได้รับความเร็วโจมตีแล้วก็เกราะเพิ่มขึ้นทำให้ตีแรงขึ้นแล้วก็ยืน fight ได้นานมากยิ่งขึ้นครับ ส่วนถ้าเราเปิด เจ็ด นะครับ ก็จะเป็น Base Protocol Level สอง ครับ ก็จะเป็นการอัปเกรดโปรโตคอลดาบนะครับ เพิ่ม damage แล้วก็ลดความเสียหายที่หุ่นได้รับทำให้หุ่นของเราเนี่ยกลายเป็นแท้งที่โหดสุดๆในทีมเลยนั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า trait นี้มีตัวอะไรบ้าง skill ของแต่ละตัวมีอะไรนะครับ ตัวแรกครับก็คือ Lucian ตัว หนึ่ง บาทครับ skill เนี่ยจะเป็นการยิงกระสุนเวทสี่นัดใส่เป้าหมายแต่ละนัดเนี่ยจะสร้างความเสียหายเวท แปดสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ ตามพลังโจมตีเวทแก่ศัตรูตัวแรกที่โดนนั่นเองครับ ถ้ากระสุนพลาดเป้าเนี่ยจะฟื้นฟู mana สิบ หน่วยต่อกระสุนนั้นนั่นเองครับ ตัวต่อมา Artox ตัว หนึ่ง บาทครับ skill เนี่ยจะเป็นการฟื้นฟูพลังชีวิต พลังเวทแล้วก็เลือดนั่นเองครับ แล้วก็จะสร้างความเสียหายกายภาพนะครับ ตามพลังโจมตีแล้วก็พลังเวทแก่เป้าหมาย แถมยังฟื้นฟู damage เพิ่มขึ้นสูงสุด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามพลังชีวิตที่เสียไปนะครับ ก็คือเลือดยิ่งน้อย damage ยิ่งแรงนั่นเองครับ ตัวต่อมานะครับ Gangplank ตัว สอง บาทนะครับ skill เนี่ยจะเป็นการสร้างความเสียหายกายภาพนะครับ ตามพลังโจมตีครับ แก่ศัตรูที่มีพลังชีวิตต่ำสุดในรัศมี สอง ช่องนะครับ ถ้าศัตรูตายเนี่ยก็จะมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ตามพลังเวทได้รับทอง หนึ่ง บาทนั่นเองครับ ตัวต่อมานะครับเซนนาตัว สาม บาทนะครับ skill เนี่ยจะเป็นการยิงพลังโจมตีเป็นเส้นตรงเหมือนเลเซอร์นะครับ ผ่านเป้าหมายในระยะเวลา หนึ่ง วินะ สร้างความเสียหายกายภาพนะครับแต่โบนัสตรงนี้เนี่ยจะได้ทั้ง damage กายภาพบวกกับพลังเวทด้วยนั่นเองศัตรูตัวถัดไปที่หลังจากโดนเลเซอร์นะ จะได้รับความเสียหายตามพลังโจมตีด้วยนั่นเองครับทุกคนหากไม่มีศัตรูเหลือในช่วง skill นะครับก็จะเป็นการฟื้นฟู mana ตามเวลาที่เหลือนั่นเองครับ ต่อมาครับ Karma ตัว สี่ บาทนะครับ skill จะเป็นการปล่อยลูก disc พลังงานนะครับสร้างความเสียหายเวทต่อเนื่องในรัศมี หนึ่ง ช่องครับ แล้วก็ disc เนี่ยจะหายไปหลังสร้างความเสียหายรวมแล้วนะครับ ตามพลังโจมตีเวทนั่นเองครับ ตัวต่อมาครับ เจ โฟร์ ตรงนี้อาจจะดูยากนิดนึง เป็นตัวที่ผมใส่วอลบอกนั่นเองครับ skill เนี่ยจะได้รับโล่เนาะตามพลังเวท แล้วก็เลือดนะครับ เป็นระยะเวลา สี่ วินาที แล้วก็เป็นการกระโดดเนาะใส่ศัตรู ในรัศมี สอง ช่องนะครับ สร้างความเสียหายเวทแล้วก็ ซี ซี stun ศัตรูด้วยนั่นเองครับ ตัวต่อมานะครับ Yone ตัวที่ใส่ไอเทม Kraken Fury นะครับ skill มันดูยากนิดนึงนะ ผมอัดตอน fight นั่นเองครับ มันเลยอัดยากนิดนึงนะครับ Yone เนี่ยจะมี passive ก็คือเพิ่มความเร็วโจมตีนะครับ แล้วก็ความเร็วเคลื่อนที่สามารถสะสมได้นะ แล้วก็ Yone เนี่ย skill นะครับจะเป็น passive ติดตัวคือทุกการโจมตีนะครับ จะเพิ่มความเร็วโจมตีแล้วก็ความเร็วเคลื่อนที่สะสมนะครับ แล้วก็สลับกันระหว่างสร้าง damage จริงตามพลังโจมตีและดาบเวทตามพลังเวทด้วยนะครับ skill เนี่ยเมื่อ mana เต็มนะครับ ก็คือจะปล่อยคลื่นพลังใส่ศัตรูที่ไกลที่สุด สอง ตัวครับ สร้างความเสียหายกายภาพ พร้อมทำให้ลอยขึ้นเล็กน้อยด้วยนั่นเองครับ โดย comp ที่ผมแนะนำนะหลักๆเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเล่นได้ สอง เวอร์ชันแล้วแต่ว่ามันเป็น meta อันไหนนะ meta แรกเนี่ยครับที่เพื่อนๆเห็นก็คือเราจะได้เป็น meta Mighty Mech เจ็ดนะครับก็คือเพิ่ม life ไปหนึ่งตัวแค่นั้นแหละจบแล้วนะครับมันจะเล่นได้ก็ต่อเมื่อเราได้ Yone แล้วนะเออ comp นี้เนี่ยส่วนตัวผมคิดว่าเป็น comp ที่ค่อนข้างเก่งแล้วก็เล่นได้สนุกมากๆนะส่วนอีกเวอร์ชันหนึ่งเนี่ยก็คือเวอร์ชัน reroll นะครับก็อาจจะเล่นแค่ ห้า ก็ได้ไปก่อนเนอะถ้า Mech ห้าไอหุ่นยนต์เนี่ยมันเก่งตรง ห้า นะครับมันเล่น roll ได้ทั้ง Gangplank เซนนาด้วยนะครับ Artox อะไรเงี้ยนะครับเพราะว่าหุ่นยนต์เนี่ยมันจะเก่งขึ้นตามจำนวนดาว Mighty Mech ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันน่าจะเล่นได้สองเวอร์ชันแล้วแต่ว่า meta เป็น fast หรือ meta เป็น reroll นั่นเองครับซึ่งผมก็มีคลิปเกม fight ให้ดูด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดู fight คร่าวๆกันนะครับว่ามันเป็นยังไงนะในส่วนของ trait Mighty Mech นั่นเองครับตรงนี้เนี่ยผมเริ่มเปิดมาเป็น เจ็ด แล้วนะครับทุกคนก็ไอเทมค่อนข้างดีนะครับ บอกเลยว่ามันหุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ย มันค่อนข้างเป็นตัวแทงแล้วก็เป็นตัว damage ของ comp เราด้วยนะ ตรงนี้ผมเล่นในส่วนของ comp ฟ้านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่ได้เป็น comp reroll นะครับ Mighty Mech ก็อาจจะไม่ได้โหดขนาดนั้น แต่ Karma เนี่ยก็จะช่วยทำ damage กับ Yone ได้ในส่วนของ comp นี้ถ้าเราเล่นเป็น เจ็ด นั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีก fight หนึ่งนะครับ เจอในส่วนของลูซาดอร์นะครับ บอกเลยว่า comp นี้เนี่ยมัน ซี ซี เปิดด้วย Jarvan ค่อนข้างเก่ง แล้วก็หุ่นยนต์เนี่ยถ้า mana มันเด้งเร็วนิดนึงอ่ะมันจะฟาดแล้วมันเคลียร์บอร์ดได้แรงมากๆนะ ก็ผมว่า comp นี้เนี่ยมันเป็น comp ที่ balance damage ค่อนข้างยาก ถ้าหุ่นยนต์เก่งก็เวอร์ไปเลย ถ้าอ่อนก็คืออ่อนไปเลยครับ เดี๋ยวดูทีหนึ่งตอนเข้าจริงว่ามันจะเก่งหรือจะอ่อนนั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาสรุปแนวทางการเล่น trait Mighty Mech กันเลยนะครับสำหรับการเล่น trait นี้นะ แนะนำเน้นทีมที่มี damage หนักๆนะครับ แล้วก็ถึกพอสมควรนะ แล้วแต่ว่าอย่างที่ผมบอกครับ meta เป็น reroll หรือฟ้านะครับ ก็แนะนำนะให้ออกของ damage หนักๆไปเลยนะครับ เพราะว่าหุ่นยนต์เราเนี่ยจะได้รับการฟื้นฟูเลือดจากการโจมตีนะครับของตัว Mighty Mech เนาะถ้ามี support หรือ Spark Event Child เนี่ยจะทำให้หุ่นยนต์เรายืนได้นานขึ้น เพราะว่าสามารถสร้าง damage ต่อเนื่องได้ดีนั่นเองครับ ส่วนการวางตำแหน่งเนี่ยก็สำคัญมากๆนะ อย่าให้หุ่นยนต์เนี่ยโดนเก็บก่อนนะครับ งั้น comp เราเนี่ยมันจะไม่มีแทงแล้วก็หุ่นยนต์เนี่ยมันเหมือนแทงแล้วก็ damage นั่นเองครับทุกคน ในส่วนของข้อดีของ comp นี้เนี่ยก็คือ หนึ่ง เลยฟื้นฟูเลือดได้จาก damage ที่ทำได้นะครับทำให้หุ่นยนต์เราเนี่ยถึกขึ้นได้เรื่อยๆนะ นะทุกคนแล้วก็สองเลยนะหุ่นยนต์เนี่ยมันเป็นตัวที่ค่อนข้างเก่งมากๆ มันเสริมเข้ามาเป็นทั้งแท้งนะครับแล้วก็เป็นทั้ง damage นั่นเองครับส่วนข้อเสียนะครับหนึ่งเลยก็คือต้องพึ่งพาไอเทม damage เยอะๆนะถ้ามีไอเทมแท้งเยอะเนี่ยจะหนักและ comp นี้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยหุ่นยนต์อย่างที่ผมบอกครับมันเหมือนแท้งไปแล้ว Jarvan เนี่ยมันไม่ได้ขนาดนั้นเราเอามาแค่ซีซียังได้เลยนะเราเน้น damage มากกว่านะครับแล้วก็อย่างหนึ่งเลยคือข้อเสียคือเสี่ยงถูก burst damage นะครับหุ่นยนต์เนี่ยถ้ามันโดน burst damage คือมันตายเลยนะครับตัว damage เราจะขาดเลยนะทำให้ position เนี่ยสำคัญมากๆนั่นเองครับเพื่อนๆเนี่ยก็ลองไปเล่นกันดูได้เลยนะครับในส่วนของ trait Mighty Mech นะจากที่ผมไปเล่นมาผมรู้สึกว่า comp เนี้ยมันเท่มากแต่ต้องดูตอน balance นี่แหละว่ามันจะ balance ได้ให้ไปเล่นในทิศทางไหนนั่นเองครับแต่มันเล่นเนี่ยประมาณนี้ชัวร์แน่นอนนะไม่ reroll ก็ฝานั่นเองครับถ้าใครมีคำถามสงสัยตรงไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยสำหรับตอนนี้นะครับขอตัวไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ Have a chill day ครับสวัสดีครับ Richmanshop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เปิดเติมเกมใหม่ Teamfight Tactics Mobile ในราคาสุดคุ้ม ถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์พร้อมบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม Teamfight Tactics Mobile บนเว็บ ซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้เลยพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ยิ่งเติมยิ่งลดแบบนี้ต้อง Richmanshop เท่านั้น Richmanshop จัดกิจกรรม Mid Year แจกสนั่นมันกลางปี แจก Nintendo Switch สอง แค่เติมเกมบนเว็บก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของ แอดไลน์สอบถามหรือดูรายละเอียดใต้คลิปลิงก์ด้านล่างได้เลย